เรียนคณะกรรมการประกวดนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษาที่เคารพ ดิฉันนางสุจิตราป้องโกเซ ผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง วันนี้จะมานำเสนอนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้วยนวัตกรรม สี่ เอ โมเดลสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรมค่ะ ข้อ หนึ่ง ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมที่นำเสนอ โรงเรียนคุณธรรมหมายถึงสถานศึกษาที่ผู้บริหาร ครูนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในกระบวนการขับขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมความดีในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาและปรับเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ได้อย่างยั่งยืนและนำไปขยายเครือข่ายได้ หัวใจสำคัญของการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมคือ การแปลงคุณธรรมให้เป็นจริยธรรมหรือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ โรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่างมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ที่มีพื้นฐานมาจากครอบครัวที่แตกต่างกัน จึงถือเป็นหน้าที่โดยตรงของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดการศึกษาเพื่อสร้างให้นักเรียนมีคุณธรรมนำความรู้ ให้ทุกคนได้ร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันสร้างสรรค์ความดี ตามคุณธรรมเป้าหมาย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรับผิดชอบ มีความพอเพียง เพื่อนำสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ข้อ สอง จุดประสงค์และเป้าหมาย หนึ่ง เพื่อสร้างและพัฒนานวัตกรรมการบริหาร เพื่อนำสถานศึกษาสู่โรงเรียนคุณธรรม สอง เพื่อสร้างกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ด้วยนวัตกรรม สี่ เอ โมเดลสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรม สาม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของครู ผู้ปกครอง และนักเรียนในโรงเรียนหมู่บ้านตัวอย่าง ที่มีต่อการใช้หลักการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรม สี่ เอ โมเดลสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรม ข้อ สาม กระบวนการผลิตนวัตกรรมหรือขั้นตอนการดำเนินงาน ในการออกแบบนวัตกรรม สี่ เอ โมเดลสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรม แบ่งออกเป็น สี่ กลยุทธ์ประกอบไปด้วย กลยุทธ์ที่ หนึ่ง สร้างความตระหนักและรับรู้ awareness กลยุทธ์ที่ สอง นำโครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน Activity Learning by Moral Project Based กลยุทธ์ที่ สาม เขียนนิเทศและประเมินผลงาน Assessment กลยุทธ์ที่ สี่ สืบสานยกย่องเด็กดีมีคุณธรรม Apple โดยนำมาประยุกต์วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ คือ แผนการวางแผน เริ่มจากประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน โดยใช้กลยุทธ์ที่ หนึ่ง สร้างความตระหนักและรับรู้ และพิจารณามอบหมายงาน ดูการปฏิบัติตามแผน กลยุทธ์ที่ สอง นำคนโครงงานคุณธรรมสู่ห้องเรียน บนพื้นฐานแห่งความเชื่อมั่น อย่างแน่วแน่ว่าดีต้องมาก่อนเก่ง จึงได้ร่วมกันกำหนดโครงงานต่างๆ ที่ดำเนินการร่วมกันถึง เก้า โครงงานประกอบไปด้วย คุณธรรมที่ หนึ่ง ความรับผิดชอบ โครงงานรองเท้าเด็กดีเข้าที่โดยพลัน โครงงานห้องเรียนน่าอยู่เพราะหนูทุกคน โครงงานห้องเรียนสะอาดปราศจากขยะ โครงงานเล็บมือสะอาดปราศจากโรคภัย คุณธรรมที่สองความพอเพียง โครงงานออมไว้ไม่ขัดสน โคุณธรรมที่สามมีวินัย โครงงานเก้าอี้ตัวเก่ง โครงงานใส่ใจทรงผม คุณธรรมที่สี่สุจริต โครงงานของของใครใครก็รัก คุณธรรมที่ห้าจิตสาธารณะ โครงงานเขตรับผิดชอบสะอาดปราศจากขยะสำหรับนักเรียนทุกคน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นป หก เช็ค การตรวจสอบโดยใช้กลยุทธ์ที่สามนิเทศและประเมินผลงาน โครงงานที่ประสบความสำเร็จก็จะขยายผลและดำเนินการต่อเนื่อง โครงงานไม่ประประสบผลสำเร็จก็จะร่วมกันหาสาเหตุและปรับปรุงพัฒนาต่อไป แอค การปรับปรุงการดำเนินงาน วิเคราะห์ผลสำเร็จของงานการดำเนินตามโครงงานโดยใช้กลยุทธ์ที่สี่ สืบสานยกย่องเด็กดีมีคุณธรรม นำเสนอต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ข้อสี่ ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียนมีนวัตกรรม สี่ เอ โมเดลสร้างสรรค์คนดีมีคุณธรรม สอง นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ห้า ด้าน มากกว่าร้อยละแปดสิบ และเมื่อสิ้นปีการศึกษาคาดว่าจะมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ข้อ ห้า ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง การสื่อสารสร้างความตระหนักรับรู้ให้เข้าใจชัดเจนทั่วถึงต่อเนื่องสม่ำเสมอ สอง การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สาม การเอาใจใส่ กำกับนิเทศ ประเมินผล ปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ สี่ ความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันของทีมงาน ข้อ หก บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง มีระบบข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบชัดเจน สอง การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสีย สาม การตระหนักรับรู้เห็นความสำคัญของการขับขับเคลื่อน สี่ ความเหมาะสมของนวัตกรรมที่ออกแบบแล้วสามารถใช้ได้จริง ข้อ เจ็ด การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง เผยแพร่ใน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน สอง การได้รับการยอมรับในระดับโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานชุมชน โรงเรียนในเครือข่าย และในโรงเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง รางวัลที่โรงเรียนได้รับ หนึ่ง รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพ เอ็น ที ระดับคะแนนเฉลี่ยสูงสุดเป็นอันดับที่สองของสำนักงานเขต สอง ได้รับการรับรองเป็นโรงเรียนคุณธรรมสองดาว สาม ได้รับรางวัลโรงเรียนสิ่งแวดล้อมดีเด่น รางวัลผู้บริหาร หนึ่ง โล่เกียรติคุณครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นเก้า สอง รางวัลครูดีไม่มีครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน สาม รางวัลชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่ครั้งที่สิบ และเหรียญทอง ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้า รางวัลชนะเลิศ รางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ด ครั้งที่สิบเอ็ด และรางวัลเหรียญเงิน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับรางวัลครูได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูส่งส่งผลงานวิจัยในชั้นเรียนเข้าประกวด จนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่ คน รางวัลนักเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก จนได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองระดับกิจกรรม การจัดกิจกรรมการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสารพันยะ และได้ลำดับที่ ห้า ในการแข่งขันในระดับคณะสงฆ์ภาคแปด สุดท้าย การปฏิบัติงานใดๆจะสำเร็จได้ต้องรักใส่ใจพึ่งพา สามัคคี มีน้ำใจค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านไว้ณที่นี้ สวัสดีค่ะ